สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง PHL-03 ค่ะ ระบบจรวดหลายลำกล้องของจีนที่ได้ยินมาว่าพัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยีของรัสเซีย
ใช่เลยครับ ตัว PHL-03 เนี่ย หรือถ้าเป็นชื่อส่งออกก็จะเรียกว่า AR2 นะครับ มันก็คือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ MLRS ขนาด 300 มิลลิเมตร มี 12 ท่อยิง พื้นฐานก็มาจาก BM-30 Smerch ของรัสเซียจริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าจีนเขาก็เอามาพัฒนาปรับปรุงไปเยอะพอสมควรเลย
อ๋อ ค่ะ
จนตอนนี้ก็กลายเป็นอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลตัวหลักๆ ที่ทรงพลังมากของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน หรือ PLA ไปแล้วครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เจ้า PHL-03 มันมีอะไรเด่นๆ หรือมีข้อสังเกตอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้างในสนามรบยุคนี้
ได้เลยครับ
เริ่มจากสเปคหลักๆ ก่อนเลยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
กิโลเมตรจนถึงประมาณ 130 กิโลเมตรเลย แล้วแต่ชนิดจรวดที่ใช้
โห
130 กิโลเมตร ใช่ครับ ซึ่งถือว่าไกลกว่า Smerch รุ่นดั้งเดิมของโซเวียตพอสมควรเลยทีเดียว
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
130 กิโลเมตรนี่มันไกลมากเลยนะคะสำหรับระบบจรวดแบบนี้
นั่นหมายความว่ามันยิงข้ามแบบว่าข้ามช่องแคบได้หรือยิงจากแนวหลังลึกๆ เข้าไปในแดนข้าศึกได้สบายๆเลยสิคะ สร้างแรงกดดันได้เยอะเลย
ถูกต้องครับ ระยะยิงที่ไกลขึ้นนี่แหละครับ คือจุดเด่นสำคัญอันหนึงเลยทำให้มันครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการได้กว้างขึ้นมากๆ แล้วตัวรถฐานยิงเองก็ใช้เป็นรถบรรทุก Tian TAS 5380 แบบ8x8 ล้อ ซึ่งเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับทำให้เคลื่อนที่ในภูมิประเทศต่างๆ ได้ค่อนข้างดี ความคล่องตัวก็เลยสูงตามไปด้วย
นอกจากเรื่องระยะยิงความคล่องตัวแล้ว มีอะไรเด่นๆอีกบ้างคะ เห็นว่าเรื่องหัวรบก็มีหลายแบบเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ความหลากหลายของหัวรบครับ มีตั้งแต่แบบหัวรบระเบิดแรงสูงธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงหัวรบแบบแตกกระจาย หรือที่เราเรียกว่า submunitions นะครับ ที่มันจะปล่อยระเบิดย่อยเล็ก ๆ ออกมาเยอะ ๆ ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายเป็นบริเวณกว้าง
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีหัวรบสำหรับแบบว่าต่อสู้รถถังโดยเฉพาะ หรือแม้กระทั่งหัวรบเพลิงไหม้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ความหลากหลายตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้มันปรับใช้กับภารกิจได้ยืดหยุ่นมากๆเลย
ฟังดูแล้วเหมือนมีแต่ข้อดีเลยนะคะ ทั้งยิงไกล หัวรบก็เยอะแยะ คล่องตัวก็สูง แล้วเห็นว่ามีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะ ที่ช่วยเรื่องความแม่นยำความเร็วในการยิง
ครับ มีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ช่วยได้เยอะครับ
แล้วแบบนี้มันมีข้อจำกัดหรือว่าจุดอ่อนอะไรบ้างไหมคะ
ก็แน่นอนครับ ระบบอาวุธทุกอย่างมันก็มีข้อจำกัดของมัน ข้อแรกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยคือเรื่องราคาครับผม จรวดขนาด 300 มิลลิเมตรแต่ละนัดเนี่ย ไม่ถูกเลยนะครับ ต้นทุนต่อการยิงแต่ละครั้งนี่ ถือว่าค่อนข้างสูง
อ๋อค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ แม้ว่าจะมีความแม่นยำดีขึ้นกว่าพวกรุ่นเก่าๆนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย PHL-03 ก็ยังเน้นการยิงแบบที่เรียกว่า ครอบคลุมพื้นที่หรือ area saturation มากกว่า คือไม่ใช่การยิงแม่นยำเฉพาะจุดเป๊ะๆแบบพวกจรวดนำวิถีสมัยใหม่ อย่างเช่น เฮมาสของสหรัฐนะครับ
พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่า การยิงครอบคลุมพื้นที่มันต่างกับการยิงแม่นยำยังไงในทางปฏิบัตินะคะ
ได้ครับ คือมันออกแบบมาเพื่อทำลายล้างเป้าหมายที่แบบว่ากระจายตัวอยู่ในพื้นที่กว้างๆนะครับ อย่างเช่น การรวมพลของทหาร หรือว่าขบวนยานเกราะ หรือฐานที่มั่นอะไรแบบนี้ มากกว่าที่จะเล็งเป้าหมายเล็ก ๆ จุดเดียว เช่น ตึกหลังเดียว หรือรถถังคันเดียว ซึ่งพวกระบบนำวิถีอย่างเฮมาสเนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องแลกมาด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนกว่า แล้วก็ราคาที่สูงกว่ามากเหมือนกัน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วที่ว่ามันต้องอาศัยข้อมูลเป้าหมายจากภายนอก อันนี้เป็นข้อจำกัดด้วยไหมคะ
น่าจะเรียกว่าเป็นลักษณะของระบบ MLRS ส่วนใหญ่ในยุคก่อนที่จะมีการติดกรอบหรือรวมระบบนำวิถีในตัวนะครับ คือตัวรถยิงเองเนี่ยมันไม่มีเรดาร์หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายของตัวเอง ต้องรับข้อมูลเป้าหมายมาจากหน่วยอื่น เช่น หน่วยลาดตระเวน โดรน หรือหน่วยชี้เป้า
อืม
ซึ่งก็ต้องอาศัยการประสานงานที่ดี แต่ก็ไม่ใช่ข้อด้อยเฉพาะของ PHL-03 เสียทีเดียวนะครับ ระบบอื่นในยุคเดียวกันก็คล้ายๆกัน
แล้วในทางยุทธวิธีล่ะคะ กองทัพจีนเขาใช้งานมันยังไงบ้าง นอกจากแค่ยิงถล่มพื้นที่กว้างๆที่ว่ามา
บทบาทหลักๆ เลยนะครับ คือการโจมตีเป้าหมายสำคัญสำคัญที่อยู่ลึกเข้าไปหลังแนวข้าศึกนะครับ อย่างเช่น พวกศูนย์บัญชาการควบคุมการรบ หรือสนามบินที่อยู่แนวหลัง คลังอาวุธ หรือเส้นทางลำเลียงส่งกำลังบำรุงพวกนี้ครับ
อ๋อ คือตัดกำลังสนับสนุนไปเลย
ตรู เพื่อเปิดทางให้ทหารราบ หรือยานเกราะของเราบุกเข้าไปได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งใช้ในการป้องกันชายฝั่งก็ได้นะครับ เพราะระยะยิงมันไกลพอที่จะวางยิงจากบนฝั่งได้สบายๆเลย
แสดงว่ามันเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจการยิงจากระยะไกลที่สำคัญมากๆของจีนเลยนะคะ แล้วนอกจากจีนเองมีใครใช้อีกบ้างคะเนี่ยระบบนี้
นอกจากจีนเองที่เขาว่ากันว่ามีประจำการอยู่หลายร้อยระบบเลยนะครับ ก็มีข้อมูลว่าปากีสถานเขาจัดหาไปใช้งานเหมือนกัน แต่ใช้ชื่อว่า A100E ซึ่งก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาอีกที แล้วก็มีรายงานว่าแซมเบียกับรวันดาก็เคยจัดหารุ่นส่งออกไปใช้ด้วยครับ
แล้วมีข่าวคราวการพัฒนาต่อยอดอะไรอีกไหมคะสำหรับระบบนี้
ก็มีกระแสข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนารุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะแบบว่าติดตั้งระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็น GPS หรือว่าระบบ BeiDou ของจีนเอง ซึ่งถ้าทำได้จริงเนี่ยก็จะเปลี่ยน PHL-03 จากอาวุธยิงครอบคลุมพื้นที่ ให้กลายเป็นอาวุธยิงแม่นยำสูงได้เลยนะครับ
โห
เพิ่มขีดความสามารถขึ้นไปอีกขั้นเลย
ฟังดูสมกับฉายาที่บางแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าหมัดอุกกาบาตจากแนวหลังเลยนะคะ ทั้งพลังทำลายที่ดูรุนแรงแล้วก็ระยะยิงที่ไกลมาก
ใช่เลยครับ สรุปแล้ว PHL-03 ก็คือระบบ MLRS ที่น่าเกรงขามมาก ๆ ระบบหนึ่ง มีอำนาจการยิงสูง ระยะยิงไกล แล้วก็มีความยืดหยุ่นจากหัวรบที่หลากหลาย ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Smerch ของรัสเซียที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายเป็นกำลังสำคัญของ PLA ไปแล้ว แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องต้นทุนหรือความแม่นยำเมื่อเทียบกับระบบนำวิถีรุ่นใหม่ ๆ ก็ตามนะครับ แต่มันก็ชดเชยด้วยความสามารถในการส่งมอบอำนาจการยิงปริมาณมหาศาล ไปยังเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างรวดเร็ว
ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะคะ ลองนึกภาพตามกันดูว่า หากระบบอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลที่เน้นการครอบคลุมพื้นที่แบบนี้ มันแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูงขึ้นไปอีก ด้วยระบบนำวิถีต่างๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลทางทหารและยุทธศาสตร์ในภูมิภาคต่างๆ ของโลกอย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดตามต่อจริง ๆ ค่ะ